Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. Live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right, cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side, so you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you're found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just take it, ay. You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. And I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now.
And I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward.
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ด้วยกันกับช่อง Cake XI อีกแล้วนะครับก็คลิปนี้นะครับผมเห็นน้องๆหลายคนนะฮะขอมาบอกว่าอยากเห็นการตั้งค่าของพี่นะครับก็พี่ได้ตั้งค่าใหม่นะฮะก็เป็นการตั้งค่าแบบยังไงให้มันอ่ายิงง่ายขึ้นนะครับผมนี่นะครับก็ Red Dot นะฮะพี่ปรับมาอยู่ที่สิบเลยนะครับถามว่าทำไมปรับมาอยู่อ่า Red Dot ถึงสิบนะฮะก็คือเวลาเรายิงศัตรูนะฮะแบบที่เราไม่ scope อะมันจะอ่าเป้ามันจะออกห่างจากตัวศัตรูยากขึ้นนะเพราะว่ามันเลื่อนช้านะครับผมมันก็เลยจะอ่าล็อกตัวง่ายนะฮะไม่ใช่ล็อกตัวเด็กมันก็จะล็อกตัวนานขึ้นนะฮะไม่ใช่ล็อกตัวง่ายนะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มองรอบๆก็ปรับไปที่เจ็ดสิบนะครับทุกอย่างพี่ที่เคยปรับจากสี่สิบนะฮะปรับมาอ่าต่ำลดทุกอย่างเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะฮะก็ เอ ดับเบิลยู เอ็ม พี่เขาไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะครับผมเวลาพี่เล่นพี่ก็ไม่ค่อย scope เท่าไหร่หรอก <laughs> พี่ยิง no scope นะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็ scope สี่นะฮะปรับไปที่สิบห้านะครับทำไมถามว่าทำไมถึงปรับไปที่สิบห้านะฮะเวลาเรายิงอ่ะอ่าแล้วแล้วมันเราจะเลื่อนขึ้นนะฮะเลื่อนขึ้นมันก็จะค่อยๆเลื่อนไปหาหัวศัตรูนะมันก็จะโดนยิงหัวง่ายในคลิปก็ทุกคนก็น่าจะเห็นนะเวลาพี่ scope แบบพี่จะกดเลื่อนขึ้นข้างบนนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับผมอ่าแรกๆก็เป็นไฮไลท์นะฮะไปสูตรที่พี่จะสอนต่อไปนี้นะครับอ่าก็อยากจะบอกเลยนะว่ามันมันเพิ่มโอกาสที่จะโดนเอ้ยมันเพิ่มโอกาสที่จะยิงหัวศัตรูมากขึ้นนะฮะย้ำนะครับว่ามากขึ้นนะฮะก็คือมันมันมันเยอะจริงๆนะฮะสูตรนี้ดีกว่ายิงล็อกตัวไปเฉยๆนะครับก็หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะก็มาบอกให้ทุกคนรู้นะครับผมเป็นสูตรที่ยังไงมันมันจะไม่เหมือนอ่านั่งนั่งเล็งยืนยิงนะครับคือนั่งเล็งยืนยิงที่ว่าอ่ามันต้อง scope อะสูตรสูตรนั้นคือมันจะเวลากดยิงปั๊บมันจะโดนหัวเลยนะฮะแต่ว่าสูตรของพี่อ่ะมันจะมีเปอร์เซ็นต์โดนหัวนะครับมันมันจะไม่ใช่ว่ายิงโดนหัวเลยนะแต่ว่าสูตรนี้ก็ค่อนข้างได้เปรียบนะฮะเรื่องอ่าของการพลิ้วไหวนะครับผมเวลาเรายิงเราสามารถเคลื่อนที่ได้นะฮะแล้วก็สามารถยิงโดนหัวศัตรูได้ด้วยนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวรู้สึกว่ามีรถมานะขับวนด้วย โอเคได้ฟาร์มาร์มานะครับผม อยู่ไหนอะแต่งของก่อนนั่นไงนั่นไง เห็นละเห็นละ โอเคนะเดี๋ยวเราจะลองยิงดูว่าจะโดนยิงยิงโดนหัวไหม นั่นเรียบร้อยหืมหนึ่งนัดครับ ดักไปโอ้โหยิงไม่โดน เสียดายว่ะ ไม่เป็นไรนะใจเย็นๆไว้ก่อนนะเรามาหนึ่งต่อสี่นะครับ ถามว่าทำไมมาหนึ่งต่อสี่นะครับมันก็จะได้แบบ ยิงมันๆนะจะได้น้องๆจะได้เห็นประสิทธิภาพของการอ่าสูตรยิงหัวของพี่นะครับมันสามารถเก็บศัตรูที่อาจจะมาลุมเราได้สบายเลยนะครับผม ข้างบนตรงนี้เอ้ามันเป็นศพไปแล้วอะ ข้างบนหรือเปล่าข้างบนยิงกันนะฮะ อ้าวยิงตายด้วยยิงตายด้วยเรียบร้อยดาวหนึ่ง มันคานนะครับผมแสดงว่าเพื่อนมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ เคฟาร์ม ได้ยินเสียงอยู่ตรงนี้ตรงไหนเอ่ยอ้าวเจอแล้วบวกกันด้วยขอลาดก่อนก็แล้วกันนะอือเข้าอย่างไวนะครับคือฟาร์มาร์มันก็สามารถยิงโดนหัวได้นะครับแต่ว่ามันจะยืนขาตายแค่นั้นแหละดูนะครับยิงหัวลากขึ้นนะครับเรียบร้อยดาวไปเอาฝั่งขวายังไงฝั่งขวาเข้าหัวไหมเข้าหัวไหมเข้าไปครับนัดหนึ่งโอ้โหอู้ไม่แตกอะไรเนี่ยถึกเกินโอ้โหเดี๋ยวซ้ำซ้ำก่อนซ้ำก่อนเดี๋ยวมันมาชุบกันนะฮะ เห็นไหมครับเข้าหัวสองตัวติดเลยนะ คือสูตรนี้มัน ยังไงอ่ะมัน ถ้าสมมุติศัตรูวิ่งวิ่งผ่านวิ่งแบบผ่านไปด้านขวานะครับแล้วก็กดกดอ่า มุมบนขวานะครับไม่ใช่กดลากขึ้นข้างบนนะกดเฉียงไปฝั่งขวาด้วยนะครับผมมันก็จะโดนหัวนะคือสูตรนี้มันขึ้นอยู่กับการตั้งค่าด้วยนะครับถ้าตั้งค่าไม่ดีมันก็ทำไม่ได้นะครับมันจะเลย นะ เฮ้ยอู้ยมันฟาร์มของเฮ้ยสองคนเลย สองคนเหรอสองคนเหรอดาวไปหนึ่งครับผมซ้ำเลย แตกไหมเรียบร้อย อีกคนอีกคนยืนลากขึ้นหัวตัวนี้มัน มันเลือดน้อยน่าจะตัวเมื่อกี้นะฮะที่โดนยิงเข้าหัวเมื่อกี้นะ มันเจ็บไงยิงนัดเดียวแตกเลยไม่ได้ลากขึ้นหัวเลยนะ <laughs> โอเคเมื่อกี้แบตหมดนะครับผม <laughs> ลืมดูเลยนะฮะดูคนโอ้โหเหลือแค่แปดคนเองแบตหมดนะครับเอาทำไมเกาะอะไรเนี่ยผมเลือดแค่นี้เนี่ย ดีนะมันมันหมดแล้วมันไปอยู่ตรงบ้านแอลได้ไงผมก็ยังงงอยู่นะ ที่ตรงนั้นมี airdrop ด้วย มีกระสุนหรือว่ามีหมวกหรือเปล่าตอนนี้ของขาดมาก มีอะไรเนี่ย เอ อาร์ ทำไมเสียงเกมผมมัน เบาๆนะ เนี่ยอันนี้ก็ดังไป ไอ้หมวกสองโอเคอยู่ ก็เห็นเห็นวิธีการยิงของผมหรือยังครับ อ่าพยายามเล็งเป้าอ่าให้เวลากดยิงอ่ะให้เป้ามันขึ้นสีแดงพอมันล็อกตัวแล้วเราค่อยลากไปที่หัวนะครับศัตรูเคลื่อนไปฝั่งละฝั่งซ้ายแล้วก็ลากขึ้นบนซ้ายนะครับ ศัตรูขึ้นฝั่งขวาก็ลากขึ้นบนขวาศัตรูยืนอยู่ตรงๆนะฮะแล้วก็ลากขึ้นข้างบนไปเลยนะครับ ต้องแต่ว่าเราต้องสังเกตกระสุนด้วยถ้ากระสุนบานนะครับให้เรากดหยุดเอ้ยเอ้ยเอ้ยให้เรากดหยุดยิงนะครับถ้ากระสุนบานนะ อูข้างบนด้วย อูก่อจะแตกแล้วอะ จะรอดไหมเนี่ยอูเรียบร้อยก่อผมแตกแน่ๆอยู่ในวงเขียวนั่นไง หมวกก็จะแห้งละตั้งไอ้บอเดี๋ยวขออ้อมไปข้างนอกก็ดีกว่านะครับผม ไม่งั้นเสียเลือดแน่ๆเลย น่าจะคนเดียวนะเห็นคนเดียวนะ อุ้ยอืมคนเดียวก็ผีแล้วนี่อู้สามคนเลย อู้เจ็บเจ็บเจ็บลากเข้าหัวเข้าหัวไหมไม่เข้าตั้งไอ้บอลไปก่อน ยิงไปตัวนี้น่าจะเจ็บนะเห็นไหมเรียบร้อยดาวนะครับตัวนี้เข้าชาร์จนะฮะขอวิ่งหนีก่อน มีระเบิดแฟลชอยู่เก้าลูกนะเราต้องใช้มันเป็นประโยชน์นะครับผมใช้ไปมันน่าจะชุบกันชุบกันอยู่นะครับผม น่าจะขาวอยู่นะขาวหลายตัวด้วยอ้าวดูวิ่งยิงยิงอะไรอะยิงอะไรเล็งหัวเล็งหัวเรียบร้อยแตกนะฮะเล็งหัวตัวนี้เรียบร้อยดาวสามก็มาดีอืม <laughs> ซ้ำไปเลยนะฮะโอ้โหผมไม่มีก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะแตกเอา ท้ายเกมยิ่งแบบมีแต่ของแบบแรงๆด้วยถ้าไม่มีเกาะท้ายเกมบอกเลยนะครับว่าสวยมาก มันจะยิงเข้าเราประมาณ สามสิบสี่สิบ อะคิดดู โอ้โหเก็บสามนะครับก็เนี่ยเห็นไหมผมเก็บได้อีกตี้หนึ่งแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมเก็บได้อีกตี้หนึ่งนะครับโดยการยิงหัวนะฮะ ตรงไหนอะ จะเข้าวงด้วย เดี๋ยวขอหลบตรงหลังหินก่อนเอาเอาอุ้ยเชี่ยโอ้โหโดนยิงหัว <laughs> กำตามสนองอ๋อไอ้ตี้เดียวกันกับสามคนนั้น โอ้โห จบเลย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะฮะไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นคลิปที่พี่มาสอนวิธีการยิงหัวนะครับยิงหัวแบบอ่าทั้ง scope ทั้งไม่ scope นะอืมเพราะว่าสูตรนี้เอาไปใช้กับ scope ได้นะฮะน้องๆที่ <coughs> คือน้องๆหลายคนที่ติดอ่านิสัยสับ scope นะฮะเวลาที่ ศัตรูเขายืนอยู่เฉยๆอ่ะเราไม่ต้องสับ scope นะศัตรูศัตรูยืนอยู่เฉยๆอ่ะให้เรากดยิงค้างแล้วลากขึ้นหัวนะครับผมอ่าถ้าสับ scope แบบมีไว้เอาไว้ยิงศัตรูที่กำลังเคลื่อนที่อยู่อย่างเช่นสับ scope มันต้องเอาไว้กับ ฟาร์มาสนะ แล้วก็ ยิงศัตรูที่กำลังเคลื่อนที่อีกแบบหนึ่งก็คือเราสามารถกดยิงกดยิงอ่าปุ่มขวาได้นะครับผม เพราะว่าปุ่มขวาเนี่ยมันสามารถอ่าหันตามได้นะฮะหรือว่าจะยิงปุ่มซ้ายก็ได้แล้วก็ใช้นิ้วใช้นิ้วขวาเนี่ยเลื่อนเอานะครับผม โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการสอนในวันนี้ ถ้ามีประโยชน์นะครับผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมนะก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ยังคอยติดตามผลงานกันมาตลอดนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแค่นี้ไปก่อนนะฮะแล้วก็อ่า อ่าผมจะมาบอกว่าช่วงสองทุ่มขึ้นไปเป็นต้นไปนะครับผมผม stream อยู่ที่แอป Nimo นั่นเองนะครับผมก็ ถ้าใครอยากดูแบบดูพี่แบบติดตามแบบใกล้ชิดนะครับผมก็ไปสาสามารถเข้าไปดูได้นะครับผม โอเควันนี้ก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
The fight. Never letting go, gotta learn to grow. Watch me as I touch.